ใช่ขึ้นไม่ได้จับไอ้อ้วนดึงขึ้นจนหลุดมือ
แวบ ได้ยัง
ไอ้ว่าหลอก
ได้ป่ะนั่นไซส์อะไรอะไซส์ L
ไซส์ L ป่ะอ้วนอยู่นี่บอก
นั่นอยู่แล้ว
ไม่กัน
มาครับผม เดี๋ยวเราไปล่อง
อ้วนไม่ต้องเอาแก้วเหล้าไปนะ
นู้นเลยตรงชิงช้านู่นเลยเราถ้าเดินไปแล้วน่ะ เราล่องอ่ะ พยายามชิดๆซ้ายไว้อย่าไปตรงกลาง ตรงกลางเดี๋ยวมันจะเหนื่อยตอนตีกันเชียงเข้าเนี่ย อ่าเลยลงลงไปก่อนเลย ลงไปอยู่ริมตลิ่งก่อน
นะเราก็พยายามไปกลางๆ
อ้าวไป
ระยะนะได้
อ่า ไปอยู่แถวนั้นก่อน อ่า ลงไปก่อน
เอาลงกัน
ลงไปก่อนเลย ระวังลื่นนะ ค่อยๆลงนะ นั่งลงไปก่อนก็ได้ อ่า
สูงนะ
อืม อืม ลงไปก่อนเลยนมๆ เดี๋ยวเป็นตากล้องให้
เดี๋ยวนะให้เราลงก่อนจะรู้แผนแบบว่า ให้ลอง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยลองน้ำรูปตัวก่อนเดี๋ยว
มันเย็นนะค่อยค่อยเออค่อยๆนั่งนั่งนั่งแช่ก่อนได้ปะ
เย็นพุง เย็นพุง
เออเดินไปไหนนู่นนู่นตัดตัดตัดตรงไปตรงนู้นตัดตรงไปตรงนู้นเดินไปเรื่อย
ไปนู่นเลยเหรอ ไม่หนาวคนอย่าดีหนาวอะ
ๆอืมค่อยๆค่อยๆเดินไปเรื่อยๆแอมจะเดินหน้าไปไหมล่ะตัดตรงไปตัดตรงไหมตัดตรงไปตัดตรงไปนู่น
หลอกเมียมาฆ่ามาไว้พวกเนี้ย อุ้ยตรงนี้น้ำมันแรงแล้วอ่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวทางเนี้ยแล้วค่อยแล้วค่อยๆนั่งนั่งลงแล้วก็เอาขาหย่อนขึ้นอ่ะเองแอมเองไปก่อนไม่มีใครช่วยเองนะแทนที่จะมาอยู่ใกล้ๆกันนั้นไปไปก่อนมึงไปก่อนอ่ะอ่ะอ่ะเออ
โอ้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 
มีมีไม่จม โหข้างหนึ่งนะไม่มีแล้วเราจะพูดทำไมล่ะลูก
อย่าหมุนอย่าหมุนหงายหงายท้องไปเดียวเออหงายท้องไปเออนั่นแหละให้เออ
นี่หนูเอาตีประคองด้วยไง
ตรงตรงตรงนี้มันตื้น แต่เนี้ยลอยนั่งลอยไป
น้ำเบางั้นน้ำเบาก็อยู่นอกขวด
นี่ก็ปรากฏจีบจีบกลางป่าครับจีบกลางป่า
ไอ้มันเร็วขึ้นนะ
กูรัก ไม่เร็ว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 
คู่รักแห่งปี
วัว
ยืนถึงไงยืนถึง อย่าไปกลัว
เออ เอ้ยพอพี่ไอ้นี่ไอ้นี่ปล่อยให้ตื้นๆไง
เออ
นี่พี่สอนอยู่ อยู่อย่างนี้อ่ะพอเบียร์ตอนเลยได้แล้วเบียร์เอามือตรง พี่รักถ้าเกิดเมียไม่ได้ถึงนี่ก็ทีบเข้าไป
เออทีมส่งเสริม
ต้องเสื้อเหรอ
เอ้ย
เพราะว่ามีร่ม
สอนมึงก็ไปไกลกว่าเพื่อน
อู้มันยันไม่ถึงแล้วเนี่ย
ก็จะยันทำไมล่ะ
เออ ไม่ต้องยัน
โธ่เฮ้ยเฮ้ยทำไมเบียร์ตัวลอยเร็วจังวะ เฮ้ยไอ้หนูเบาๆนักเลยเนี่ย
เอามือวักวักน้ำกลับไปอย่างนั้นอะเออเออชะลอความเร็วอะ
อืมชะลอความเร็ว
เฮ้ยวักใส่หน้าไอเบียร์ป้ามัน
เออ
แล้วแล้ว
ไปทางนี้
ไม่ได้ ว่ายไปนี่ดิเฮ้ยมองมองว่ายเออน่ะว่ายงั้นน่ะว่ายงั้นน่ะเออว่ายมาว่ายมาเออ
ไอสัตว์แถวเนี้ย
ว่ายไปเลยว่ายไปเลย
ลากไปด้วยดิ
ไม่เอาลอยไป
อย่าตกใจ
ลอยไป
ดึงละ
ลอยไปลอยไปเดี๋ยวว่ายว่ายไปเลย เออว่ายไปเลยเออนั่นแหละเออว่ายไป
บุกเข้าไป
เอาเฮ้ยทั้งคู่เลยเฮ้ย
ว่าไอ้สัตว์ไอ้เราวิ่งมานี้แหละไอ้สัตว์
ไม่เป็นไรปล่อยไปลอยไปมันขึ้นตรงนู้นได้มีเชือกขึ้นอยู่
โอเคโอ้โห
ขึ้นไป
เอาเฮ้ยไอ้รักไปกันเลย
เขาอยู่นี่
ไปไหน
ว่ายขึ้นตรงนี้ไงเนี่ย
ยืนไม่ถึงยืนไม่ถึง
นี่ว่ายครับนู่นว่ายครับนู่นเออว่ายว่ายเข้าไป ถึงเดี๋ยวก็ถึงแล้วถึงแล้ว
เอาถึงแล้วถึงแล้ว
ยัง อ่ะหมดแล้วแก้กู
น้ำเต็มแก้วแล้ว
บอกแล้วไง
ถึงแล้ว
ถึงแล้ว
ไอ้หน้าไอ้ไอ้นี่ไงมันลอยขึ้นไงมันลอย
โอ๊ยอุ้ยชนเข่าเหนื่อย
หัวเข่า เป็นไงครับ เป็นไง
เหนื่อย
เหนื่อย